เอโย what's up YouTube สวัสดีในตอนเช้านะครับ เช้าของผมคือตอนเที่ยงตรงนะครับ ผมเพิ่งตื่นมาเลยนะครับผมแล้วก็มีของฟรีอันนี้เข้ามาใหม่แล้วนะครับผมคุณผู้ชมรอมาตั้งนานนะครับผมกว่าคอนเสิร์ตมันจะเข้านะครับผมนี่เลย เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมารับอันนี้นะครับผมบอกเลยว่าวิธีการรับโคตรจะง่ายเลยนะครับผมแต่อาจจะต้องรอเวลาสักนิดนึงแล้วกันนะครับผมคุณผู้ชมเดี๋ยวลิงก์ map เนี่ยผมจะทิ้งอันนี้ไว้ที่ใต้ description นี้แล้วกันนะครับผม map มีชื่อว่า Walmart Land นะครับผมก่อนที่จะเข้าไปรับชมกันผมขอนะครับคนละ1ไลค์1แชร์1 subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมถ้าเกิดชอบของฟรีแบบรวดเร็วแบบนี้นะครับช่วยกด subscribe กับกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง200ไลค์ให้ผมหน่อยแล้วกันนะคุณผู้ชมถ้าพร้อมกันแล้วกด play กันไปเลยครับเข้ามาที่ map กันแล้วนะครับผมคุณผู้ชมกดกากบาทตรงนี้ทิ้งไปนะครับผมเอาทำไมผมกลายเป็นคนแต่งตัวแบบนี้วะกดกากบาทอันนี้ไปอีกนะครับผมนี่เลยคุณผู้ชมคอนเสิร์ตมันกำลังจะมาในอีกตอนไหนวะเนี่ยเฮ้ยทำไมมันกลายเป็นอีก 22 ชั่วโมงเลยอะก่อนหน้านี้ผมเข้ามาดูมันแค่ 7 นาทีเองแล้วทำไมกูแต่งตัวอย่างนี้เนี่ยเฮียนี่นะครับผมคุณผู้ชมหลังจากที่คุณเข้ามาแล้วนะครับผมโอ้โหผมแต่งตัวอะไรของผมวะหลังจากเข้ามานะครับผมคุณผู้ชมจะต้องรอเวลาตรงนี้นะครับผมของผมเนี่ยจะต้องรออีกเกือบ 18 ชั่วโมงเลยนะครับผมคุณผู้ชมเนี่ยพอคุณเข้ามาปุ๊บใช่ไหมคุณกด map ตรงนี้นะครับผมพอกด map ปุ๊บคุณเข้ามากดตรง concert stage นะครับผมกด go มาปุ๊บคุณจะ warp มาถึงตรงนี้นะครับผมให้คุณเดินมาตรงนี้แล้วดูเวลานะครับผมถ้าสมมุติว่าเวลามันหมดแล้วนะครับผมให้คุณเดินมาตรงนี้เลยแล้วก็กดตัว E ไปนะครับผมเพื่อเป็นการ teleport เข้าไปข้างในนะครับผมวิธีการทำในง่ายนิดเดียวนะครับผมคุณผู้ชมพอคุณกด E พอมันเข้าไปข้างในได้แล้วนะครับคุณจะได้เบสมาทางขวาล่างเลยแล้วคุณก็จะได้ไอเทมนั้นมาเลยนะครับผมวิธีการง่ายนิดเดียวนะไม่ต้องดูคอนเสิร์ตให้นานนะครับผมแค่เข้าไปได้ในคุณก็ผ่านเลยนะครับเอาเป็นว่านะครับผมคุณผู้ชมสำหรับไอเทมชิ้นนี้นะครับคุณแค่กดตัว E เข้าไปในคอนเสิร์ตนะครับผมรอเวลาให้ครบคุณก็จะได้อันนี้มาเลยนะครับผมคุณผู้ชมปีกกันเนี่ยแม่งโคตรเท่เลยนะเว้ยเป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมชอบกันไหมครับผมถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะครับก่อนจากกันไปผมขอนะครับคนละ1ไลค์1แชร์1 Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปครับผมอุ้ยนี่ใครวะเจอกันครับคุณผู้ชมบ๊ายบายครับจุ๊บมั่ว